สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Benchwarmers United อีกครั้งนะฮะ ก็ Fantasy Friday ครับ เกม week นี้ก็เป็น game week ที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะ ก็คือข้ามมา สอง game week ก็แหละ ต้องขออภัยนะตั้งแต่เปิดเลข สอง มาเนี่ย ยังไม่มีโอกาสได้ทำ อ่าคลิปออกมาเลยนะ ก็นี่เป็นคลิปแรกของเลข สอง ของเรานะ เลข สอง ของเรา ก็อย่างที่บอกครับต้องขออภัยจริงๆฮะ ภารกิจหลัก ค่อนข้างที่จะรัดตัวประมาณนึงเลยไม่มีเวลาแล้วบวกกับโปรแกรมฟุตบอลเนี่ยช่วงปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันเตะกันแบบถี่มากมันคือบางทีเตะทั้งอาทิตย์เลยครับก็จะมีเว้นแซมคู่นึงอาทิตย์คู่นึงเตะวันนึงคู่นึงเตะอีกวันนึงคือแบบว่าโหกระจายไปเลยทั้งเกมตกค้างทั้งเกมอะไรเนาะก็เรียกว่าทำตามออกมาไม่ทันจริงๆฮะก็ต้องขออภัยไว้ด้วยฮะโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรครับเรามาเริ่มกันที่ game week ที่ ยี่สิบสี่ ครับก็จะไม่ขอพูดเยอะนะในเรื่องของ game week ก่อนๆเนาะจะได้ไม่เสียเวลาข้ามไปดูทีมของเราเลยดีกว่าครับใน game week ที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยครับหน้าตาทีมของเราฮะก็จะเป็นประมาณนี้ครับมาตินดูบราฟกากลับมาลงเป็นตัวจริงครับนิวคาสเซิลเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะก็ นิกโป๊ปเนี่ยฮะประตูมือหนึ่งจริงๆของ นิวคาสเซิลเนี่ยก็ยังเจ็บอยู่เนาะคิดว่าน่าจะกลับมาช่วงเดือนกลางหรือช่วงปลายเดือนมีนานะก็ต้องเป็นดูบราฟกาไปก่อนพอดีเลยฮะเพราะว่าพิกฟอร์ดเนี่ยที่เราต้องผัดมาแซมใช้บ้างเนี่ย เอเวอร์ตันเจอกับแมนซิตี้ก็เป็นการเลี่ยงที่ดีครับเพราะว่าเรานี่หนักแมนซิตี้เหมือนกันนะฮะก็ พอพูดถึงแมนซิตี้ก็สามตัวครับวอลเกอร์ดีแอสรูเบนดีแอสแล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์ซึ่งเป็นกัปตันทีมด้วยในนัดนี้นะครับจริงๆเขาก็เป็นขาประจำกัปตันทีมอยู่แล้วฮะซิตี้เจอกับเอเวอร์ตันฟอร์มณปัจจุบันมีเดอบรอยกลับมาแล้วด้วยทุกๆคนเริ่มจะกลับมาคิดว่าไม่น่ามีปัญหาเอเวอร์ตันก็อยู่ในทรงที่ดีขึ้นนะถ้าพูดตามถ้าพูดตามตรงอ่ะเขาดีขึ้นนะแต่ก็ซิตี้ครับมาตรฐานสูงจริงๆฮะแล้วก็ถัดมาเลยครับอาร์เซนอลเนี่ยจริงๆผมมีชินเชนโก้ยืนอยู่แต่ว่าเนี่ยครับก็มีอาการบาดเจ็บนะโอกาสลงเล่น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะมีอาการเจ็บที่น่องก็ไม่เสี่ยงครับใช้เบนไว้แล้วผมก็ถือโอกาส ปล่อยบอลดอกออกจากทีมได้ครับดึงลุคชอมาแทนเดี๋ยวค่อยกลับมาที่ลุคชอแล้วก็แมนยูเนาะอาร์เซนอลเนี่ยเจอกับเวสต์แฮมฮะอีกตัวหนึ่งจะเป็นซาก้าครับก็เป็น star boy ของอาร์เซนอลอยู่แล้วฮะเวสต์แฮมฟอร์มก็อยู่ในช่วงกลางๆเนาะอาร์เซนอลเนี่ยจริงๆแล้วตอนนี้คือเข้าสู่โซนเขาเรียกว่าจริงจังและไล่ล่าและครึ่งฤดูกาลหลังแล้วฮะก็ ก็คงไม่ยอมให้แต้มหลุดมือง่ายๆเนาะคิดว่าเกมนี้เนี่ยอาร์เซนอลน่าจะน่าจะยังเอาอยู่แล้วก็ซาก้าครับอันตรายอยู่แล้วครับมีโอกาสทำประตูได้ ถัดมาครับแมนยูที่พูดถึงเมื่อกี้ครับชอกลับมาลงสนามให้กับแมนยูได้ครั้งหนึ่งผมเป็นคนชอบลุคชอส่วนตัวอยู่แล้วด้วยค่อนข้างที่จะ คงเส้นคงวาแล้วก็ มีลูกออกบอลที่สวยๆแล้วก็อันตรายอยู่ประมาณนึงเลยครับทางซ้ายอยู่ที่ว่าตอนนี้ดิซันโดมาติเนสเจ็บไปแล้วลุคชอต้องหุบไปเล่นข้างในหรือเปล่าแต่เอาจริงๆต่อให้เขาเล่นเซนเตอร์แบ็กเนี่ยเขาชอบดอดขึ้นมาอยู่ดีฮะมาชิปบอลเปิดบอลแต่ข้อเสียก็มีครับชอชอบเหมือนกับ ให้ลูกอันตรายนิดนึงกับเพื่อนเพื่อนไม่พร้อมแล้วให้ลูกยากอะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าพอใจที่ดึงชอเข้ามาแทนบอลดอกเพราะว่าบอลดอกเนี่ยมีไว้ประดับทีมเลยฮะกานาโชช่วงนี้ใช้ได้นะสำหรับ อ่ะถ้านับฟอร์มแมนยูโดยรวมอ่ะกานาโชถือว่า ก็คือทำผลงานส่วนตัวได้ดีกว่าทีมเอางี้ดีกว่าเนาะโอเคฮะหน้าอีกสองตัวเป็นคาร์ตันมอริสกับเจาเปโดครับอ่าไบรตันเจอกับสเปอร์คู่นี้น่าจะสนุกอยู่เหมือนกันฮะแล้วก็คาร์ตันมอริสครับลูตันทาวเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด คนสุดท้ายครับเป็นรองกัปตันด้วยโคพาเมอร์ฮะก็ให้เป็นเพราะว่าเป็นจอมยิงลูกโทษด้วยครับเชลซีเจอคริสตัลพาเลสไม่รู้เหมือนกันว่าสถานการณ์เป็นไงแต่ว่า เกมลีกยังดูไม่ดีครับยังดูไม่ดีเลยฮะตอนนี้ตั้งแต่เปิดปีใหม่มา แต่ว่าบอลถ้วยก็โหโหดครับโชว์ฟอร์มชนะแอสตันวิลล่าไปได้อ่ะเมื่อกี้ลืมพูดถึงแมนยูไปนิดนึง เจอแอสตันวิลล่า take สองรอบแรกก็ชนะมาได้แบบ อาจจะแบบมีโชคด้วยแล้วก็หวุดหวิดด้วยนะเพราะแอสตันวิลล่าเล่นดีจริงๆเกมนี้ ไม่รู้จริงๆครับ เนี่ยฮะเล่นนอกบ้านด้วยเล่นที่วิลล่าพาร์ค ผมแบบ ไม่รู้อะไม่อยากหวังเยอะแต่ก็ขอให้เล่นเต็มที่อะเล่นเหมือนทุกนัดที่ผ่านมาแหละไม่ต้องสวยงามครับแต่ว่าถ้าผลสกอร์มันได้เนี่ยก็พอแล้วฮะก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมอัปเดตลีกหน่อยในเลขสองครับมันก็ renew ให้ตามที่ผมต้องการนั่นแหละฮะตามที่ผมเขาเรียกว่าคาดการไว้ซึ่งดีใจมากครับมัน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 เป็นไปได้สวยเลยฮะที่หนึ่งที่สองครับ เจ เจ Peace ครับณัชชานนท์ฮะก็เป็นอันดับหนึ่งครับ เจ เจ นี่เป็นอ่ารุ่นน้องผมเองฮะสุดยอดเลยครับแฟนอาร์เซนอลอีกหนึ่งท่านก็นำเป็นอันดับหนึ่งอยู่ครับแล้วก็ที่สองครับ Run It Once ครับศิวพรอืม ที่สามโมมอส L L F C น่าจะเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะดูจาก จาก ชื่ออืมอดิศักดิ์ครับก็ โซนขึ้นแตะสองร้อยกันแล้วมีหลายคนขึ้นแตะสองร้อยครับ Benchwarmer United ของเราอยู่ที่สิบหกคือเป็นแบบเป็นเด็กกลางตารางของแท้เลยฮะ อยู่จบฤดูกาลที่แล้วก็กลางค่อนไปทางล่างฮะแล้วก็เนี่ยฮะหนึ่งร้อยแปดสิบสองคะแนนครับยังถือว่าคะแนนไม่ห่างมากนะก็ นั่นแหละฮะ ยังเปิดรับอยู่นะครับสำหรับในเลกที่ สอง นะ ก็สามารถสมัคร register กันเข้ามาได้ครับ ตามลิงก์ที่อยู่ใต้ description ของวิดีโอนี้เลยครับ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับ game week ที่ ยี่สิบสี่ ฮะ ไว้เจอกันใหม่ game week หน้าครับ สวัสดีครับ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจาก Benchwarmers United ครับ